สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 2568 นะ หุ้นดาวโจนส์ก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ ของโลกเลยนะครับ ออกเวลาตี 4แล้วนะเดี๋ยวนี้นะตอนนั้นออกตี 3นะพอเข้าฤดูหนาวมันจะขยับเข้ามาชั่วโมงหนึ่งเวลาจะเร็วขึ้นนะครับชั่วโมงหนึ่งนะ ช้าสิไม่ใช่เร็วนะ <laughs> ช้าชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ทุกคลิปเลยนะครับ เมื่อวานนี้ออกไม่ใช่เมื่อวานนี้วันก่อนนู้นออกนะครับให้4กับ5นะครับมา48นะ กับ74โอ้โหเด้งบนเด้งล่างเลยเนาะ ขอให้เด้งอีกนะครับวันนี้นะเช้านี้นะครับขอให้เด้งมาบนมาล่างอีกก็แล้วกันนะครับสาธุสาธุนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเขียนขอ ขีดขีดเขียนเขียนกัน มันออก48นะ ให้4นะมันออก48เอา8ตั้งนะครับ8 9 10 11 12เรียงเป็น2แถวนะครับ แล้วก็3 4 5 6 7นะครับ3ตรงกับ8 9ตรงกับ4 0ตรงกับ5นะครับ
แล้วเรื่องมันเอามันจะเอายังไงต่อไว้ดู แล้วนี่มันมีวัดเป็นนายของเรา เองก็รู้ความเคลื่อนไหวของเอง เนี่ยดู เองต้องระวังตัวให้มากเลยเว้ย แล้วเองจะไปดูไอ้ที่บ้าน ไม่ต้องว่า เพราะชีวิตมันคงดูแลมึงได้ นี่คิดว่าไอ้นี่มันจริงเหรอวะ
สรุปแล้วก็คือ เด่น ก็ขอเลือกที่ 901 นะครับ 901 012 นะครับเอา 0 กับ 1 ก็แล้วกันนะ 0 กับ 1 เป็นตัวเด่นนะ 0 กับ 1 ส่วนคู่เจาะของเขาก็ขอเลือกที่ 5 6 7 นะครับตามนี้เลยอ่ะเรามาดูที่ฐานนี้มันจะตรงกันไหม มันจะนั้นกันไหม ขอให้มา
ทำไมไล่ไปไกลๆเลยวะ
เดี๋ยวเราเลยนะครับ0 กับ 1 นะ 1331 1441 1551 0330 0440 0550 0110 กันไว้หน่อยนะ ส่วนชุดวินก็2 3 4 5 6 0 1 นะครับจดเอาเลยนะครับ จดเอาเลยดาวโจนส์เช้าขอให้มาเด้งๆนะครับออกตี 4นะขยับขึ้นมาเร็วช้าขึ้นมาเนี่ยนะ ถ้าช้าเนี่ยก็ดีนะเพราะเราจะได้นอนเพิ่มชั่วโมงหนึ่งนะไม่ต้องตื่นตี 3นะ ถ้าตื่นตี 3มาลุ้นอีกพอลุ้นเสร็จก็ถ้าเกิดมันเข้าก็ดีใจก็นอนไม่หลับเหมือนเดิมเพราะว่าได้เงิน ถ้ามันไม่เข้า ก็นอนไม่หลับเหมือนเดิมเพราะว่าเสียเงิน เสียเงิน จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาเนาะเซ็นเขาไว้แล้วนี่อะไรประมาณนี้หลายอย่างสำหรับคนที่ใช้เงินร้อนนะ คนที่ใช้เงินเย็นก็ต้องคิดอีกเหมือนกัน ตัดค่ากับข้าวออกตัดค่าอะไรออก เอาอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะ ครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ จดเอาเลยจดเอาเลยจดทันอยู่เนาะ ดาวโจนส์เช้า ตี 4นะครับตี 4แล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ